สวัสดีครับ วันนี้ผมมาไขข้อสงสัยจากทางบ้านนะครับว่า มีด Mora นะครับมีด้วยกันหลายรุ่นนะครับ แล้วจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผมขอแนะนำอันดับแรกก่อนนะครับ ตัวด้านบนตัวสีเขียวนะครับ เป็นรุ่น Basic นะครับ ตัวถัดมาเป็นรุ่น ProS นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น Companion นะครับ ทั้งหมดนะครับดีไซน์ค่อนข้างที่จะเหมือนกันทั้งหมดเลย ราคาไม่หนีกันด้วยนะครับ ผลิตจากที่ผมหยิบมาเนี่ยผลิตจาก Stainless Steel นะทั้งหมดเลยนะครับผมใบมีดนะครับผมจะแตกต่างตรงรูปทรงนะครับนิดหนึ่งนะครับ ตัวซองนะครับ รุ่น ProS จะไม่มีตัวต่อเพิ่มนะครับ ตัวต่อซองเพิ่มนะครับ แต่ ProS กับ Basic สามารถต่อด้วยกันได้นะครับ มีตัวต่อมาให้เรียบร้อยนะครับ มีตัวต่อมาให้เรียบร้อย ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง 2 รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับ แต่ ตัว Companion จะแปลกกว่าเขานิดหนึ่งนะครับ จะแปลกกว่าเขานิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูใบมีดกันนะครับ ผมขออนุญาตถอดออกหมดเลยนะครับผม ขออนุญาตถอดออกหมดเลยนะครับ จะได้เห็นข้อแตกต่างนะครับ จะได้เห็นข้อแตกต่างนะครับ ถ้าเราเรียงลำดับกันนะครับ สังเกตดูนะครับ มีดตัว Basic นะครับ ค่อนข้างที่จะใบค่อนข้างที่จะเล็กกว่านะครับ ความยาวของเขานะครับ ตัวใบมีดจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 นิ้ว นะครับ แต่ความกว้างของใบมีดเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กกว่าของ ProS นะครับ ตัวนี้จะอยู่ราวๆประมาณ 1.5 1.6 นะครับ ไม่ถึง 1 ครับ ประมาณ 6 0.6 นะครับ ประมาณ 0.6 นะครับ แต่รุ่น ProS เนี่ยประมาณ 1 นิ้วนะครับ เกือบประมาณ 1 นิ้วนะครับ 2 รุ่นนี้นะครับ ProS กับ Basic นะครับ ก็คือรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงความหนา นะครับ แตกต่างกันตรงความหนานะครับ ส่วนรุ่น Companion นะครับ มันจะเหมือนคล้ายๆเป็นมีดแล่นะครับ มันจะเพียวแล้วก็ยาวกว่านะครับ จะเพียวแล้วก็ยาวกว่านะครับ ลองดูนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรเลือกรุ่นที่เหมาะสำหรับการใช้งานของเรานะครับ ขอให้สนุกกับการแคมป์นะครับ อย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับมีด Mora Made in Sweden ทุกเล่มนะครับ ในราคาย่อมเยาที่จับต้องได้ง่ายนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศอย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ